Realmed Family สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องพ่นละอองยาแบบพกพา ยี่ห้อ Feellife รุ่น Air Pro II ครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะเน้นใช้งานพกพานะครับ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ 100 กรัมนะครับ ตัวเครื่องจะใช้งานง่ายคือกดปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็กดเปิดและปิดปุ่มเดียวนะครับ ส่วนตัวช่องใส่ตัวยาเนี่ยเราสามารถใส่ตัวยาได้สูงสุดคือ 10 มิลลิลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็ การใช้งานเครื่องจะใช้งานผ่านแบตเตอรี่นะครับ ก็คือตัว เครื่องเนี่ยจะใช้งานได้สูงสุดคือ 60 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ชาร์จ 1 ครั้งคือ 2 ชั่วโมงนะครับเต็ม การพ่นยาเนี่ยจะพ่นผ่านระบบคล้ายๆการสั่นในการพ่นยานะครับ ซึ่งการตีละอองยาจะค่อนข้างละเอียดกว่าเครื่องพ่นยาทั่วไปครับผม อุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะครับ 1 คือตัวเครื่องนะครับ 2 จะเป็นตัวหน้ากากนะครับ จะมีให้ 2 ไซส์นะครับ ไซส์เด็กแล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่นะครับ ส่วนที่ 3 จะเป็นสายชาร์จตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 4 จะเป็นตัวยาที่แพทย์สั่งจ่ายนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นยาชนิดน้ำหรือว่ายาหอบหืดเป็นต้นครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อันดับแรกเราใส่ยาก่อนนะครับ ยาที่ใส่ก็จะเป็นยาที่แพทย์สั่งจ่ายนะครับ โดยเปิดฝาด้านบนเนี่ย เปิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ใส่ยาที่แพทย์สั่งจ่ายเข้าไป ใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดฝา แล้วก็หมุนตามเข็มนะครับ ทีนี้หมุนให้ตึงมือนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ประกอบตัวหน้ากากนะครับเข้าไป ประกอบเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ ปุ่มนี้ อันนี้เป็นวิธีการดูแลรักษานะครับ หลังจากใช้งานเครื่องเสร็จนะครับ เราถอดตัวหน้ากากอันนี้ออกก่อนนะครับ ส่วนต่อมาเราถอดบริเวณตัวเครื่องนะครับ โดยกดที่ปุ่มนี้บริเวณด้านหลังเครื่องนะครับ กดนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เราแยกตัวเครื่องไว้นะครับ ตัวเครื่องนี้ระวังอย่าให้โดนน้ำเด็ดขาดนะครับ ตัวเครื่องนี้ นะครับ ส่วนที่เราจะล้างจะเป็นส่วนนี้นะครับ อย่าลืมเช็คยานะครับ ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยว่าหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดเนี่ยเราเททิ้งได้เลยนะครับ พอเททิ้งเสร็จปุ๊บเราเอาส่วนนี้นะครับมาล้างน้ำนะครับ อันนี้คือล้างน้ำได้เลยทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้ ล้างเสร็จก็เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าเครื่อง เหมือนเดิมเลยนะครับ โดยใส่บริเวณด้านบน นะครับ จะมีเสียงดังแก๊ก อันนี้ก็คือเรียบร้อยนี่ถือว่าเป็นการล้างเครื่องทำเรียบร้อยแล้ว ครับ Realmed Family สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องพ่นละอองยาแบบพกพา ยี่ห้อ Feellife รุ่น Air Pro II ครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะเน้นใช้งานพกพานะครับ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ 100 กรัมนะครับ ตัวเครื่องจะใช้งานง่ายคือกดปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็กดเปิดและปิดปุ่มเดียวนะครับ ส่วนตัวช่องใส่ตัวยาเนี่ยเราสามารถใส่ตัวยาได้สูงสุดคือ 10 มิลลิลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็ การใช้งานเครื่องจะใช้งานผ่านแบตเตอรี่นะครับ ก็คือตัว เครื่องเนี่ยจะใช้งานได้สูงสุดคือ 60 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ชาร์จ 1 ครั้งคือ 2 ชั่วโมงนะครับเต็ม การพ่นยาเนี่ยจะพ่นผ่านระบบคล้ายๆการสั่นในการพ่นยานะครับ ซึ่งการตีละอองยาจะค่อนข้างละเอียดกว่าเครื่องพ่นยาทั่วไปครับผม อุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะครับ 1 คือตัวเครื่องนะครับ 2 จะเป็นตัวหน้ากากนะครับ จะมีให้ 2 ไซส์นะครับ ไซส์เด็กแล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่นะครับ ส่วนที่ 3 จะเป็นสายชาร์จตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 4 จะเป็นตัวยาที่แพทย์สั่งจ่ายนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นยาชนิดน้ำหรือว่ายาหอบหืดเป็นต้นครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อันดับแรกเราใส่ยาก่อนนะครับ ยาที่ใส่ก็จะเป็นยาที่แพทย์สั่งจ่ายนะครับ โดยเปิดฝาด้านบนเนี่ย เปิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ใส่ยาที่แพทย์สั่งจ่ายเข้าไป ใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดฝา แล้วก็หมุนตามเข็มนะครับ ทีนี้หมุนให้ตึงมือนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ประกอบตัวหน้ากากนะครับเข้าไป ประกอบเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ ปุ่มนี้ อันนี้เป็นวิธีการดูแลรักษานะครับ หลังจากใช้งานเครื่องเสร็จนะครับ เราถอดตัวหน้ากากอันนี้ออกก่อนนะครับ ส่วนต่อมาเราถอดบริเวณตัวเครื่องนะครับ โดยกดที่ปุ่มนี้บริเวณด้านหลังเครื่องนะครับ กดนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เราแยกตัวเครื่องไว้นะครับ ตัวเครื่องนี้ระวังอย่าให้โดนน้ำเด็ดขาดนะครับ ตัวเครื่องนี้ นะครับ ส่วนที่เราจะล้างจะเป็นส่วนนี้นะครับ อย่าลืมเช็คยานะครับ ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยว่าหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดเดี๋ยวเราเททิ้งได้เลยนะครับ พอเททิ้งเสร็จปุ๊บเราเอาส่วนนี้นะครับมาล้างน้ำนะครับ อันนี้คือล้างน้ำได้เลยทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้ ล้างเสร็จก็เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าเครื่อง เหมือนเดิมเลยนะครับ โดยใส่บริเวณด้านบน นะครับ จะมีเสียงดังแก๊ก อันนี้ก็คือเรียบร้อยนี่ถือว่าเป็นการล้างเครื่องทำเรียบร้อยแล้ว ครับ